สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะใครที่หารถตู้ใช้งานอยู่นะคะมาดูคลิปนี้ได้เลยมีรถตู้หน้าสั้นหน้ายาวนะคะรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะข้อดีของรถหน่วยงานนะคะเขาเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุก หมื่น โลนะคะรถใช้งานน้อยแล้วรถส่วนใหญ่ของเรานะคะจะเป็นรถสภาพเดิมๆนะคะเน้นรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดใครที่หารถตู้ใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเอาไปรับนักเรียนนะคะรับนักท่องเที่ยวหรือว่ารับพนักงานมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะได้รถดีๆไปใช้งานกันแน่นอนบางคันนะคะมีการปรับราคาลงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีคันไหนน่าสนใจนะคะไปชมกันเลยนะคะมาดูคันแรกกันนะคะสำหรับรถตู้หน้าสั้นนะคะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ คันนี้มีการปรับราคาลงนะคะจะลดราคานะคะจากราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ส่วนลด สี่หมื่น เลยคันนี้นะคะรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เป็นรถหน่วยงานนะคะท่านไหนสนใจกับคันนี้นะคะด้านในได้เป็นเบาะหนังใหญ่ด้วยนะคะสภาพเดิมๆให้มารถนี่ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะด้านในของตัวรถเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังใหญ่ด้วยนะคะใครหารถใช้งานอยู่นะคะคันนี้คุ้มค่าแน่นอนได้หลังคา วี ไอ พี ด้วยเดี๋ยวเก๋พาไปดูหลังคานะคะเพราะว่าคันนี้เขาแต่งหลังคา วี ไอ พี มาเรียบร้อยนะคะมีการปรับราคาด้วยนะคันนี้นะคะใครที่หารถใช้งานนะคะเอาไปรับนักท่องเที่ยวนะคะแนะนำเลย นี่ หลังคา วี ไอ พี แต่งมาเรียบร้อยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่ด้วยนะคะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้สนใจแจ้งเกตได้นะคะแจ้งกันได้เลยนะสำหรับรถตู้หน้าสั้นนะคะ สามจุดศูนย์ คอมพิวเตอร์คันนี้นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะอ่ะมาดูกันต่อนะคะคันนี้ก็จะเป็นตัวหน้ายาวนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Commuter นะคะ สองจุดแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สองจุดแปด จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง รถเลขไมล์นะคะอยู่ที่ แปดหมื่น มีการปรับราคาลงด้วยคันนี้นะคะจากราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท วันนี้ได้ราคาพิเศษด้วยนะคันนี้นะคะเหลือแค่หนึ่ง หนึ่งล้านนะคะลดไปนะคะราคาเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอล หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะรถที่พร้อมใช้งานเช่นกันนะคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะข้อดีคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดอย่างที่เกดแจ้งนะคะคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น เองนะคะได้เป็นเกียร์ออโต้มานะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่สีเทาแบบนี้เลยนะคะใครสนใจก็สามารถแจ้งเกดได้นะคะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะเบาะหนังสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะเป็นรถที่เลขไมล์ แปดหมื่น นะคะถ้าใครสนใจปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเกดได้เลยนะคะอยากจัดไฟแนนซ์ศึกษาปรึกษากันได้นะคะคันนี้เขาติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสำหรับด้านล่างนะคะถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกดได้นะคะสำหรับ Toyota Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ เออ สองจุดแปด นะคะ สองจุดแปด จี แอล มีการลดราคาลงด้วยนะ คันนี้นะคะ ถ้าสนใจแจ้งกันได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าสั้นนะคะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์การใช้งานอยู่ที่แสนสี่นะคะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ ใครหาหน้าสั้นอยู่เกียร์ธรรมดา แนะนำเลย เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่แสนสี่ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะ คันนี้ถ้าใครสนใจก็แจ้งเกตได้เลยนะคะ ด้านในได้เป็นเบาะหนังใหญ่สีเทานะคะ เดี๋ยวให้ดูรถจะเน้นรถโครงสร้างเดิมนะคะ นี่ให้ดูเลย ได้เป็นเบาะหนังใหญ่นะคะ รถสวยนะคะ รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ใครอยากได้เอาไปแต่ง วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ คันนี้ราคาดีด้วยนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่นะคะ สภาพเดิมทั้งหมดไม่แสนสี่นะคะ มาดูอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะ เหลือคันเดียวแล้วนะคะสำหรับ Venturi นะคะ Toyota Venturi สามจุดศูนย์ วี นะคะ คันนี้ราคาเดิมขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ได้ส่วนลด สามหมื่น เลยนะคะนี่ส่วนลด สามหมื่น นะ เหลือแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด กับไมล์การใช้งานอยู่ที่ แสนห้าหมื่น นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ได้ประตูสไลด์สองฝั่งเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถใช้งานที่น่าสนใจนะคะ เป็นเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะ นี่นะคะ ใครหาอยู่นะสำหรับคันนี้เป็นรถพรีเมียมรับงานได้เลยนะคะสำหรับ Venturi นะคะ Venturi สามจุดศูนย์ วี นะคะ นี่ให้ดูโครงสร้างเดิมนะคะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่หารถใช้งานคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มนะคะ สีดำนะ เกียร์ออโต้ให้มานะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ใครสนใจสำหรับ Toyota Venturi นะคะ ว่างอยู่หนึ่งคันนะคะ เพราะว่าเดิมทีจะมีสีขาวขายไปแล้วนะคะ เหลือสีดำนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่ง ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งขึ้นลงง่ายนะคะ ใครที่หาอยู่หรือว่าใช้ในครอบครัวก็ยังได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลดราคาจาก แปดแสน นะคะ จาก แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ได้ในราคาแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนลด สามหมื่น เอาไปเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับ Toyota นะคะ คันนี้มีส่วนลดให้เช่นกันนะคะ คันนี้มีส่วนลดให้ สองหมื่น เลยนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอล หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะ รถหน่วยงานอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถหน่วยงานได้ส่วนลด สองหมื่น เลยนะ จากราคาเดิม หนึ่งล้านหนึ่งแสน วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่หนึ่งล้านกับแปดหมื่นเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าอีกแล้ว กับรถตู้หน้ายาวนะคะ รถพร้อมใช้งานรถหน่วยงานด้วยนะคะ เกียร์ออโต้นะ คันนี้นะคะ ใครที่อยากเอาไปรับงานนะคะ สามารถเอาไปแต่ง วี ไอ พี ได้เลย เพราะรถเน้นรถโครงสร้างเดิมที่เราขายนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่แบบนี้นะคะ หลังคาปกติโครงสร้างเดิมทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้เอาส่วนลดไป สองหมื่น เลยนะคะสำหรับ Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ถ้าสนใจเป็น Toyota Commuter คันนี้ก็แจ้งเก๋ได้เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ แอดไลน์มาคุยกันอยากได้ข้อมูลคันไหนรุ่นไหนนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะอ่ะยังมีรถตู้ให้อยู่อีกประมาณ ห้า คันนะคะ ราคาพิเศษทุกคันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับ Toyota Commuter คันนี้ สองจุดแปด จี แอล นะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์ สามหมื่น นี่เลขไมล์น้อยอีกคันนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์น้อยใครหาอยู่นะคะ คุ้มค่าแน่นอนเพราะรถใช้งานน้อยนะคะ รถใช้งานน้อยได้เกียร์ออโต้ด้วยนะดูข้างใน เบาะหนังใหญ่สีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ให้มานะคะ ใครถ้าสนใจนะคะสำหรับ Toyota Commuter คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ สามหมื่น กิโลนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งเลยนะ ใครหาอยู่นะคะสำหรับเลขไมล์น้อยๆเกณฑ์แนะนำเลยสำหรับคันนี้นะคะ หน้ายาวเกียร์ออโต้อ่ะไปดูกันต่อนะสำหรับหน้ายาวเกียร์ออโต้ยังมีอีกนะคะคันนี้นะคะจะเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนห้านะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น นะคะ นี่เลย ได้เกียร์ออโต้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆให้แบบนี้นะคะ คันนี้ไมล์การใช้งานแสนห้านะจ๊ะ ใครสนใจนะคะ มาชมรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะ นี่ให้ดูสภาพเดิมนะคะ เบาะหนังใหญ่ ด้านในกว้างขวางนะคะ ม่านติดมาเรียบร้อยนะคะ ม่านติดตั้งมาเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ใช้งานนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะ ใครสนใจนะคะสำหรับรถตู้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะคะ มีประวัติการผ่อนนะคะ ก็ถือว่าจะได้ดอกเบี้ยดีด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาในเรื่องของการซื้อรถกับเก๋ได้เลยนะคะ ไปดูรถตู้กันต่อนะคะ มาดูหน้ายาวกันต่อคันนี้ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไมล์การใช้งานอยู่ที่แสนสามคันนี้นะคะ เลขไมล์แสนสามเท่านั้นนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ กับ Toyota Commuter นะคะ สองจุดแปด จี แอล นั่นเอง เกียร์ออโต้นะ คันนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลนะคะ อยากได้ข้อมูลในการออกรถนะคะ ปรึกษาเกียร์ได้เลย คันนี้นะคะ เขาแต่งหลังคา วี ไอ พี มา นี่นะคะ แต่งหลังคา วี ไอ พี มาเรียบร้อย เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะแต่งมาเช่นกันนะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ แล้วก็มีแถบสีดำให้นะคะ ถือว่ารถแต่งมาเรียบร้อยนะคะ ได้หลังคา วี ไอ พี มา ไม่แสนสามเท่านั้นกับราคาหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งล้านนะคะ ขอโทษทีหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะจ๊ะ ได้หลังคา วี ไอ พี มาเรียบร้อยหน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ แจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานเลย นี่ หลังคา วี ไอ พี เป็นคันนี้เลยนะ เลขทะเบียน แปดห้าสี่เจ็ด คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับหน้าสั้นเกียร์ธรรมดาอีก สอง คันนะคะ ราคาดีเช่นกันนะคะ คันนี้จะรถปี สองพันสิบแปด กับราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเกได้นะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกัน คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังใหญ่นะคะสำหรับใครรับงานนะคะ เอาไปรับงานได้เลยนะคะ เอาไปรับงานได้เลยนะ เกียร์ธรรมดานะคะ นี่เลยนะ ใครสนใจแจ้งเกได้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยสำหรับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะคะ คันนี้ให้ดูด้านหลังนะคะ รถที่สวยมากๆนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันสุดท้ายนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เช่นกัน คันนี้คิ้วกันศาสตร์ติดมาเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด เช่นกัน เบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่นะคะ เกียร์ธรรมดาหน้าจอติดตั้งมาเรียบร้อยนะคะ นี่ได้ได้จอมาด้วยลำโพงมีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่แบบนี้เลย ใครสนใจสำหรับ Toyota Commuter คันนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด แจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะสำหรับรถตู้ของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถหน่วยงานนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือเขาเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ที่ Toyota ได้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ปรึกษาในเรื่องของการซื้อรถกับเก๋ได้เลยนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถมาที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลย เก๋อยู่ที่นี่ประจำนะคะ ได้รถสวยๆ ได้รถดีๆ ไปใช้งานช่วงนี้นะคะ จะเข้า high season แล้วนะคะ เอารถตู้ไปใช้งานกันนะคะ จะเอาไปแต่ง วี ไอ พี หรือว่าจะเอาไปรับนักท่องเที่ยวนักเรียนได้เลยนะคะ ที่นี่ก็มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับอยู่สำหรับรถตู้เรานะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ โทรหาเก๋ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ มีประกันขึ้นเกียร์แถมให้ หนึ่ง ปีซ่อมศูนย์ด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของตัวยางให้ ยางปีเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้สี่เส้นเลยนะคะ เช็คน้ำมันเครื่องเช็คแบตเตอรี่ให้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนกับรถตู้นะคะ มาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลย วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ จะมาสำหรับวันนี้ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า
อยากได้รถที่ดี มีคุณภาพ ไม่ต้องกลัว